นะ
แมวไงโปรไฟล์แมวเนี่ย
อุ้ยฟ้าฟ้าฟ้า
ชิม
ฟ้า
ชิมเลย
มันจะลำบากมากไหมนะ
อืม
ไม่ถ่ายแล้ว
อืม
เอาขนมไปแช่น้ำ
บัวได้เรียนภาษาจีนไหม
อืม
ไม่เรียนแล้วเหรอ
อืม
เรียน
ไม่ได้เรียนวันเสาร์อ่ะ
ก็เรียนภาคปกติอ่ะ
พูดได้ยัง
โดยอีควยไงบทที่หนึ่งป้าจำได้
อะไรนะ
พูดไม่พอ
โดยอีควยก็คือบทที่หนึ่งภาษาจีนแต่ป้าเรียนมาไงเออ
ทำไมป้าพูดต่อหน้ากล้องอย่างนี้มันถ่ายวิดีโออยู่
เอาเหรอจะใช้เวลาโตอีควย
มันจริงไหมอ่ะ
ป้าไม่พูดไปด้วย
นี่นะคะขนมปัง ตักไม่ได้
ป้าป้าต้นไม้
ใกล้เที่ยงกินข้าวดีมีผัดถั่วหมูที่กินด้วยกัน
อร่อย
อร่อย อ่ะแอปไหนๆก็มาแล้วก็ให้ทองนึง เอาไปใส่นี่วะ
เอาไปขาย
อะไรไม่ใช่ทองแท้แห้งเออไม่ลอกไม่ดำ
จำนำไม่ได้
จำน้ำไม่ได้ แต่เล่นๆไปหลอกเด็ก
โอ้ยมันใหญ่เนี่ย
อืมขนุนเนี่ยแห้งนะขนุนใส่อร่อยนะ
จะลองเดี๋ยวจะลองจะลอง
วางดัง
ป้าไม่ได้อึ้งดู
นะ
ไม่บอกไม่ได้
เดี๋ยวเราเช็คเครื่องมือเรามีเครื่องมือเช็คทองแล้วนี้เดี๋ยวเครื่องมือเช็คทองเรามี
นิโป้ตีแล้ว
เฮ้ยพิมพ์พิพายมันแถมมาไงพิมพ์พิพาย
เฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวจัง
อะไรเปรี้ยว
เริ่มจังอ่ะ อร่อย อืม อร่อยจริงๆ
เนี่ยไม่มาเมื่อวานกินทุเรียน
เห็นแล้วฉันไปซื้อมาไม่เห็นมันเป็นของเธอ
ไปซื้อที่ไหนมา
ซื้อที่ไหน
ตรงเนี้ย
สนามบิน
อร่อย
โลเท่าไหร่มาซื้อ
ร้อยเก้าสิบ
แพงที่เก่ง
ไม่แพงก็เดี๋ยวนี้ทุเรียนนะโคตรแพง
ขนมปังเยอะมาก
อืมแต่แบบภูสวยรับประกันเนื้อน่ะ ซื้อที่มันรับประกันเนื้อไหนๆก็ซื้อแล้วมัน
มีด้วยเหรอเขามีรับประกันเนื้อ
แต่ประกันเนื้อถ้าไม่หวานไม่มันไม่อร่อย
ไม่หวานไม่มันคืน
ก็คืนหมด
อร่อย
แต่ต้องต้องซื้อร้านเขา
วางไว้นะเธอก็จะให้ฉันจะถือไว้
ให้กินเปล่า
อืม
อิ่มกินข้าวกันเมื่อกี้
เองเลย
ตักเอง
ปากแดงๆจะไว้ใจมัน
อาชูแหวะอุ้ย
ซื้อมาชุด
ปักแดงสวย สวยมากสวย
สวยจริง
เอ้ยเอามาเราขอกินอีกคำนึง
ใบบัวหกหมดแล้ว ไปล้างรถที่ไหนแห้งมึงอะ ฮะ ไปล้างรถร้านไหน
เอามาลูกจะกิน
นี่ไงตรงหยอดยางนี่
ลูกหิว
ตรงปั๊มน้ำมัน ตรงข้างเซเว่น
เอาไว้ตรงตักเห็นไหม เออมันจะได้ไม่หกเออ เออถืองั้นอ่ะถือดี
อือฮึ
ถามว่าแบบมีเสียงสดด้วยดูมีเสียงสดแบบ
เดี๋ยวดูอันต่อไปดูอันต่อไป
เออ เออ
อร่อยไหมลูก
ของอินครีมมึงว่ามึงรู้จักครีมอินุ้ยไหม
แม่มันต้องใช้
ว่าใช้ดีป่ะ
แม่มันต้องใช้
ของอินุ้ยว่าจะลอง
ไม่ใช่มานานแล้วมันเขาขนาดนี้
แม่ มันมันมันต้องใช้ไมค์ถึงมันจะเสียงดัง
เออ
อืมเสียงเปล่าๆสูดไม่ได้
เวอร์
อ๋อแค่นั้นมันก็ดังแล้วนะ
โห
เออ
แต่ถ้าเกิดในไมค์มันดังกว่านี้เลยนะแบบแบบปูม
แบบ นี้เลยไหม
กินน้ำแข็งก้อนใหญ่
เวอร์นะนะเวอร์ใบบัว
ว้าวเยี่ยม
ฟ้าก็ให้คนคนเป็นเขามาสอนไอ้วุฒิมันเป็นเปล่า
บ้านี่มันคนละเกี่ยวกันนี่มันของไอ้ค่ายรถ ไอ้วุฒิไปเกี่ยวอะไรมันเป็นระบบติดตั้งของค่ายรถ
อ๋อ
มันไม่ได้มาขันน็อตขายอะไรมันแค่เดินแจ็คต่อแจ็คอย่างนี้ป้ายังเดินเองเลยคันเร่งไฟฟ้า
บ๊ายบาย